นี่เธอต่อแถวไม่เป็นหรอ
ยี่สิบบาทครับ
ทำไมเด็กสมัยนี้ถึงไม่มีมารยาทได้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยนี่ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยร้านก็อยู่ข้างๆเธอหิวเธอก็ไปซื้อสิมาแย่งขนมคนอื่นเขาแบบนี้ไม่มีมารยาทเลยนะ
ฮะ พี่พูดว่าอะไรนะคะ
นี่ผมคุยกับคุณอยู่นะทำเป็นไม่ได้ยินอีกเหรอ ว่าสิหน้าตาขี้เหร่แบบนี้คงเป็นเพราะมารยาทสินะ
すごいですね。
นี่ขนาดชิ้นสุดท้ายยังไม่เว้นเลยเหรอเนี่ย ขนมเนี่ยถือว่าฉันให้เธอแล้วกัน สมน้ำหน้า